การใช้งาน เบื้องต้นนะครับของกล้อง Ricoh Hi-coler 35s เป็นกล้อง กลไกไขลานนะครับ ไม่ต้องใช้ฐาน ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้มีวัดแสงนะครับวัดแสงก็เลยจะต้องใช้ฐานนะครับ แอล อาร์ ซี สี่ นะครับ เราจะมาดู ใส่ฐานก่อนนะครับ วิธีใส่ฐานก็ เปิดฝานะครับ ช่องมองมันเล็กมากนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นไหม อ่า ก็จะมีสีเขียวนะครับถ้าสว่างก็จะสีเขียว ตอนนี้เอามือมาปิด ไปบังด้านหน้าก็ ไม่มีแสงก็จะขึ้นสีแดง เอามือออกก็สีเขียวนะครับ นะครับ ในช่องมองก็จะโชว์ ด้านล่างจะเป็น ระยะ โฟกัสนะครับ อันนี้คือแสงสว่างพอนะครับ จากหลอดไฟ แต่พอเราเอามือไปบัง นะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ คือแสงน้อยนะครับ หลอดไฟมันอยู่ด้านบนฝั่งนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็วิธี ใส่ฟิล์มนะครับ กดฝา ตัวนี้ลงนะครับ แล้วก็เปิด ประมาณนี้ครับปิดฝาก่อน ก็ ไขลานไป ฝั่งนี้นะครับ เราจะหมุนไว้แค่นี้ก็ได้ครับแล้วก็กดถ่ายเลยก็ได้หรือว่าจะหมุนให้มัน จนสุดเลยก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ ยังไม่สุดนะครับ ถ้าหมุนสุดแล้วน่าจะถ่ายได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ สิบแปด ภาพ เอา เอาพอดีพอดีก็ได้ครับ ประมาณนี้ ก็กดถ่ายเลยครับ ประมาณนี้ครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัวโฟกัสนะครับ อ่า บอกระยะเป็นเมตร แล้วก็บอกเป็น รูปภาพในช่องมองนะครับ อ่า หนึ่งจุดสอง เมตร ประมาณนี้ครับ อ่า อันนี้รูปวิว infinity นะครับ รูปคนครึ่งตัว ปุ่มนี้ก็ ล็อกชัตเตอร์นะครับ อืม อันนี้ตั้งเวลานะครับ อันนี้ครับ ถ้ามือปิดวัดแสงไว้นะครับ แล้วก็ อันนี้ครับ มือออก มีระบบออโต้รูรับแสงนะครับ อันนี้ครับตั้งเป็นออโต้ได้ หรือจะเลือกปรับเองก็ได้นะครับ อันนี้ตั้งค่า ไอ เอส โอ นะครับ ตั้งตามฟิล์มที่เราเลือกใช้ ก็ด้านล่างก็นับฟิล์มนะครับ พอกดลงมาได้ก็ว่าเราต้องไขลานอีกทีนะครับ อันนี้ครับ ใช้งานง่ายครับ รูปทรงสวยดี นะครับ สามารถต่อแฟลชได้นะครับ แล้วก็แบบที่มีสายซิงค์ ฝั่งนี้ก็ต่อขาตั้งกล้องนะครับ ในแนวตั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นสายคล้อง ใส่เป็นสายคล้องคอแทนก็ได้ แล้วก็ นะครับที่เหลือๆก็ต้อง ดูรีวิวเพิ่มเติมนะครับผม ขอบคุณครับ